ตอนนี้น้องอายุ3ขวบ8เดือนนะคะ เขาไม่ค่อยเข้าใจคำสั่งหรือว่าที่เราบอกไป เช่นไปอาบน้ำนะ เปิดประตูปิดประตู ถอดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะ เขายังไม่ค่อยเข้าใจ การสื่อสารของน้องก็มากสุดก็แค่จูงมือ การรักษาของน้อง ถ้าเป็นแนวทางนี้นะคะ ยังไม่เคย แต่ว่าเราเคยให้น้องไปทำกิจกรรมบำบัด แล้วก็มีการหัดพูดบ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ หลังจากที่เรามาเข้าโปรแกรมนี้ก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ มีการเล่นของเล่นที่หลากหลายขึ้น การแยกสีได้ เริ่มพูดเป็นคำ ตอนนี้การเข้าสังคมของน้องใช่ไหมคะ ก็มีเด็ก ที่อยู่ที่บ้านนะคะ น้องจูงมือเดินตามกันนะคะ ไม่สะบัดมือ แล้วก็เริ่มเล่นใกล้กันมากขึ้น ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 14 นะคะ ความถี่ที่มาก็เป็นอาทิตย์ละครั้งนะคะ จริงๆเริ่มเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่มา เพราะว่าพอทำเสร็จกลับไปปุ๊บ เขาก็เริ่มแยกสีได้ เพราะว่าทางครูที่โรงเรียนเขาก็อัดคลิปมาให้ดูว่าเขาเริ่มแยกสีได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยค่อนข้างประทับใจเรื่องตรงนี้ ทันสมัยค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเขาได้รับการรักษาตรงนี้แล้วเขาก็มีพัฒนาการที่ค่อยเป็นไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยค่อนข้างมั่นใจที่จะ รับการรักษาต่อเนื่องอะค่ะ คุณหมอนะคะก็ให้คำแนะนำดี ส่วนนักกายภาพนี่ก็คือเขาก็จะคอยสอบถามเราเรื่อยๆนะคะ ว่าน้องมีพัฒนาการดีขึ้นไหม เริ่มพูดบ้างหรือยัง แล้วก็ให้คำแนะนำว่าเราต้องทำในขั้นตอนยังไงบ้าง สอนน้องยังไง หรือว่า ให้เล่นกับน้องยังไงเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ